อรรถกถาจุลทุกขขันธสูตร จุลทุกขขันธสูตรมีคำเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าได้สดับดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสักเกสุ ได้แก่ในชนบทมีชื่ออย่างนั้น ก็ชนบทนั้นถึงอันนับว่าสักยา เพราะเป็นสถานที่อยู่ของราชกุมารชาวสักยะทั้งหลาย ก็ความอุบัติแห่งสักยะทั้งหลายมาแล้วในอัมพัฏฐสูตรเทียว บทว่ากัปปิละวัตถุสมึ คือในนครที่มีชื่ออย่างนั้น จริงอยู่ นครนั้นเรียกว่ากบิลพัส เพราะเป็นนครที่สร้างขึ้นในสถานที่เป็นที่อยู่ของฤาษีชื่อว่ากัปปิละ ทำนครนั้นเป็นที่โคจรคาม บทว่า นิโครธารามเม ความว่าเจ้าสักยะพระนามว่านิโครธ ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาสู่กรุงกบิลพัส ในการแห่งญาติสมาคม พระองค์ทรงให้สร้างวัดในสวนของพระองค์ มอบถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิโครธารามนั้น บทว่า มหานาโม ได้แก่พระเจ้าพี่ของพระอนุรุทธเถระ ทรงเป็นโอรสของพระเจ้าอาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เจ้าทั้งห้าพระองค์นี้ คือพระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้าสุกโกธนะ พระเจ้าสักโกธนะ พระเจ้าโทโตธนะ พระเจ้าอมิโตธนะ ทรงเป็นพระเจ้าพี่พระเจ้าน้อง พระเทวีพระนามว่าอมิตา ทรงเป็นพระภคินีของพระเจ้าเหล่านั้น พระติสสะเถระเป็นบุตรของพระนางอมิตานั้น พระตถาคตและพระนันทเถระเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้ามหานามะและพระอนุรุทธเถระเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุกโกธนะ พระอานนทเถระเป็นพระโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ พระอานนทเถระนั้นเป็นกนิษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเจ้ามหานามะทรงแก่กว่า เป็นสกทาคามีอริยสาวก บทว่า ทีฆรตัง ความว่าทรงแสดงว่า ข้าพระองค์รู้จำเดิมแค่ข้าพระองค์ บรรลุสกทาคามิผลตลอดกาลนาน บทว่าโลภะธัมมา ได้แก่ธรรม กล่าวคือโลภะ ทรงกล่าวหมายถึงโลภะเท่านั้นมีประการต่างๆ ในสองบทแม้นอกนี้ก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน บทว่า ปริยาทายะ ติฏฐันติ ความว่ายังครอบงำอยู่ ก็ธรรมดา ปริยาทานะ วงเล็บ การครอบงำ วงเล็บปิด นี้มาแล้วในการถือในบทนี้ว่า วงเล็บ พระอัครมเหสีทรง วงเล็บปิด ถือกำลังช้าง กำลังม้า กำลังรถ กำลังพลรบ ทั้งหมดที่นั้นที่มีชีวิตนั้นเทียว มาในความทิ้งในบทนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนิจจสัญญาเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทิ้งกามราคะทั้งปวง ดังนี้ ท่านประสงค์อรรถว่าทิ้งในบทแม้นี้ ด้วยเหตุนั้นจึงกล่าวบทว่า ปริยาธิยิตวา ได้แก่ทิ้งแล้ว บทว่า เยนะเม เอกทาโลภธรรมปิ ความว่า ทรงทูลถามว่า แม้โลภธรรมทั้งหลายยังครอบงำจิตของข้าพระองค์ไว้ได้ในบางเวลา เพราะเหตุใด ได้ยินว่า พระราชานี้ทรงมีความสำคัญว่า โลภะโทสะและโมหะ ได้ละหมดไม่มีเหลือด้วยสกทาคามิมรรค พระราชานี้ทรงรู้ว่า สิ่งที่ยังละไม่ได้ของเรามีอยู่ ทรงถือเอาสิ่งที่ยังละไม่ได้ เป็นผู้มีความสำคัญว่า สิ่งที่ละได้แล้วย่อมเป็นไปภายหลัง ดังนี้ พระอริยสาวกเกิดความสงสัยอย่างนี้หรือ เออ ความสงสัยย่อมเกิดขึ้น เพราะเหตุไร เพราะความเป็นผู้ไม่ฉลาดในบัญญัติ จริงอยู่ แม้อริยสาวกผู้ไม่ฉลาดในบัญญัตินี้ว่า กิเลสนี้ถูกฆ่าด้วยมรรคโน้น ย่อมมีความสงสัยอย่างนี้ อริยสาวกนั้นไม่มีการพิจารณาหรือ มี แต่การพิจารณานั้นย่อมไม่บริบูรณ์แก่อริยสาวกทั้งปวง โดยว่าบางคนพิจารณาเฉพาะกิเลสที่ละได้แล้วเท่านั้น บางคนพิจารณากิเลสที่ไม่ละเอียดเท่านั้น บางคนพิจารณาเฉพาะมรรค บางคนพิจารณาเฉพาะผล บางคนพิจารณาเฉพาะนิพพาน ก็ในการพิจารณาห้าประการนี้ การพิจารณาประการหนึ่งหรือสองประการ ไม่ควรเพื่อจะได้ก็หาไม่ได้ ด้วยประการฉะนี้ อริยสาวกผู้ใดมีการพิจารณาไม่บริบูรณ์ อริยสาวกนั้นย่อมมีความสงสัยอย่างนี้ เพราะความเป็นผู้ไม่ฉลาดในกิเลสบัญญัติ อันพึงฆ่าด้วยมรรค บทว่า โสเอวังโขเต ความว่า ทรงแสดงว่า โลภะโทสะและโมหะนั่นเอง ยังละไม่ได้ในสันดานของท่าน แต่ท่านเป็นผู้มีความสำคัญว่าละได้แล้ว บทว่าโสจะหิเต ความว่า ธรรมคือโลภะ โทสะ และโมหะของท่านนั้น บทว่ากามเม ได้แก่กามสองอย่าง บทว่านะ ปริพุนเชยาสิ คือทรงแสดงว่า ท่านก็พึงบวชดุจพวกเรา บทว่า อัปปสาทา ได้แก่มีสุขนิดหน่อย บทว่า พหทุกขา ได้แก่ทุกข์อันเป็นไปในปัจจุบัน และในสัมปรายภพนั้นเทียว เป็นอันมากในที่นี้ บทว่า พหูปายาสา ได้แก่กิเลสคืออุปายาส อันเป็นไปในปัจจุบันและสัมปรายภพนั้นเทียว เป็นของมากในที่นี้ บทว่าอาทินโว คืออุปัทวะ อันเป็นไปในปัจจุบันและสัมปรายภพ บทว่าเอตถะพินโย ความว่าในกามเหล่านั้นมีโทษมากอย่างนี้เทียว แต่ให้ความยินดีน้อย คือนิดหน่อย ดุจเมล็ดผักกาด อาศัยภูเขาหิมพานต์ให้ผลน้อยฉะนั้น บทว่าอิติเจปิมหานามะ ความว่า ดูก่อนมหานามะ แม้ถ้าอริยสาวกอย่างนี้ บทว่ายถาภูตัง ได้แก่ทรงแสดงว่า เล็งเห็นด้วยดีด้วยปัญญาโดยชอบตามเป็นจริง คือโดยในโดยการ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าปัญญายะ ได้แก่ด้วยวิปัสสนาปัญญา อธิบายว่า ด้วยญาณคือมรรคสองอย่างในขั้นต่ำ บทว่าโสวะ คืออริยสาวกผู้เห็นโทษของกามด้วยมรรคสองอย่างนั้นเทียว ทรงแสดงญาณสองอย่างที่มีปิติด้วยบทนี้ว่า ปิติสุขัง บทว่า อยังวาตโต สันตตรัง ได้แก่ฌานสองอย่างและมรรคสองอย่าง ชั้นสูงอื่นที่สงบกว่าฌานสองอย่างนั้น บทว่าเนวะ ตาวะ อนาวัตตีกาเมสุโหติ ความว่าอริยสาวกแม้แทงตลอดมรรคทั้งสองดำรงอยู่นั้น ยังเป็นผู้ไม่เวียนมาในกามทั้งหลายไม่ได้ก่อน โดยแท้แล เพราะความที่ยังไม่บรรลุฌานหรือมรรคชั้นสูง ย่อมไม่เป็นอาโภคะ วงเล็บ ความผูกใจ วงเล็บปิด แก่ผู้ไม่เวียนมาก็หาไม่ได้ แต่จะมีอาโภคะแก่ผู้เวียนมาเท่านั้น เพราะเหตุไร เพราะไม่มีวิคัมพนะปหานะด้วยฌานสี่ ไม่มีสมุจเฉทะปหานะด้วยมรรคสอง บทว่า มยหังปิโข ความว่าไม่ใช่ท่านอย่างเดียวเท่านั้น โดยแท้แม้เรา บทว่า ปุพเพวะสัมโพธา ก่อนตรัสรู้ด้วยมรรคทีเดียว ท่านประสงค์เอาโอโรธนาตกาปชนะหนะปัญญา วงเล็บ ปัญญาในการเสียสละนางสนมและนางฟ้อน วงเล็บปิด ในบทนี้ว่า ปัญญายะ สุทิฏฐังอโหสิ ดังนี้ บทว่าปิติสุขขัง นาชคมึ ได้แก่ เราไม่ได้ญาณสองอย่างที่มีปิติ ท่านประสงค์เอาฌานชั้นสูงสองอย่าง และมรรคสี่ในบทนี้ว่า อายังวาตโต สันตตรัง ดังนี้ บทว่า ปัจจยาสึ ได้แก่ ปฏิญญาณแล้ว เพราะเหตุไรจึงทรงปรารภว่า ดูก่อนมหานามะ ในสมัยหนึ่งเรา ดังนี้ เพราะมีอนุสนธิเป็นแผนกดังนี้ ทรงแสดงความยินดีบ้าง อาทีนภะบ้าง แห่งกามทั้งหลายในเบื้องต่ำ ไม่ได้ตรัสถึงความสลัดออก ทรงปรารภเทศนานี้เพื่อทรงแสดงถึงความสลัดออกนั้น เพราะการประกอบตนให้พัวพันกับสุขในกามเป็นที่สุดอันหนึ่ง การประกอบตนให้ลำบากเป็นที่สุดอันหนึ่ง ศาสนาของเราพ้นจากที่สุดเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจึงทรงปรารภเทศนานี้ แม้เพื่อทรงแสดงศาสนาทั้งสิ้น ด้วยหัวข้อแห่งผลสมาบัติชั้นสูง บทว่า คิจกูเต ปัปพเต ความว่า ภูเขานั้นมียอดคล้ายอีแร้ง เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า คิจกูฏ หรืออีแร้งทั้งหลายอาศัยอยู่ในยอดทั้งหลายของภูเขานั้นบ้าง เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าคิจกูฏ บทว่า อิสิคิลิปัสเส ได้แก่ข้างภูเขาอิสิคิลิ บทว่า กาลศิลายัง ได้แก่หลังหินมีสีดำ บทว่า อุปตถกาโหนติ ความว่าเป็นผู้ถือการยืนเป็นวัตรไม่นั่ง บทว่า โอปกะมิกา ความว่าอันเกิดแต่ความพยายามของตน มีการยืนเป็นวัตรเป็นต้น บทว่า นิคันโถอาวุโส ความว่าเมื่อไม่อาจเพื่อจะกล่าวเหตุอื่น จึงโยนให้กับนิครนบ้าง บทว่า สัพพัญญู สัพพทสาวี ความว่านิครนทั้งหลายแสดงว่า ศาสดาของพวกเรานั้นรู้ทุกอย่าง เห็นทุกอย่างที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน บทว่า อปริเสสัง ญาณทัสนังปฏิชานาติ ความว่า ศาสดาของพวกเรานั้น ย่อมรู้ชัดญาณทัศนะ กล่าวคือหมดทุกส่วน เพราะรู้ธรรมหมดทุกส่วน และเมื่อยืนยันก็ยืนยันอย่างนี้ว่า เมื่อเราเดินไปก็ดี ยืนก็ดี ละถึง ญาณทัศนะปรากฏอยู่ ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสตะตัง ได้แก่เนืองนิด บทว่าสมิตัง เป็นไวยพจน์ของบทนั้นเทียว คำนี้ว่า ดูก่อนนิครนผู้มีอายุ พวกท่านทราบแล้วหรือว่า ทุกเท่านี้เราสลัดได้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า ธรรมดาบุรุษย่อมรู้กิจที่ทำ กู้หนี้ยี่สิบกหาปณะ ชำระแล้วสิบกหาปณะ ก็รู้ว่าเราชำระแล้วสิบกหาปณะ ยังคงเป็นหนี้สิบกหาปณะ ครั้นชำระกหาปณะแม้เหล่านั้นหมดแล้ว ย่อมรู้กิจทั้งปวงว่า หนี้ทั้งหมดเราชำระแล้ว เกี่ยวส่วนที่สามแห่งนา ก็รู้ว่า ส่วนหนึ่งเกี่ยวแล้ว ยังเหลือสองส่วน ครั้นเกี่ยวส่วนหนึ่งอีก ก็รู้ว่า ส่วนหนึ่งยังเหลือ ครั้นส่วนแม้นั้นเกี่ยวแล้ว ก็รู้ว่า กิจทุกอย่างเสร็จแล้ว ย่อมรู้กิจที่ทำแล้ว และยังไม่ได้ทำในกิจทั้งปวงอย่างนี้ แม้พวกท่านก็พึงรู้อย่างนั้น ด้วยคำนี้ว่า การละอกุศลธรรมทั้งหลาย ตรัสถามว่า ชื่อว่านิครนผู้ละอกุศล เจริญกุศล ถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว มีอยู่ในศาสนาของพวกท่านหรือ บทว่า เอวังสันเต ความว่า ครั้นความที่พวกท่านรู้อย่างนี้มีอยู่ บทว่า ลุทธา ได้แก่มีมารยาทเลวทราม บทว่า โลหิตะปานิโน ได้แก่ผู้พรากสัตว์จากชีวิต ชื่อว่ามีมือเปื้อนด้วยเลือด ก็ธรรมดามือของผู้ฆ่าสัตว์แม้ใด ย่อมเปื้อนด้วยเลือด ผู้แม้นั้นเรียกว่ามีมือเปื้อนเลือดเหมือนกัน บทว่า กุรุระกัมมันตา ได้แก่ทารุณกรรม คือกระทำความผิดในมารดาบิดา และสมณพราหมณ์ผู้มีธรรมเป็นต้น หรือกรรมอันหยาบช้ามีพรานเนื้อเป็นต้น นิครนทั้งหลายสำคัญว่า สมณโคดมนี้ให้โทษในวาทะของพวกเรา แม้พวกเราจะยกโทษแก่สมณโคดมนั้น จึงปรารภคำนี้ว่า ดูก่อนท่านพระโคดมผู้มีอายุ ดังนี้ บทนั้นมีเนื้อความว่า ดูก่อนท่านพระโคดมผู้มีอายุ พระองค์ทรงจีวรอันประณีต เสวยข้าวสาลี เนื้อและน้ำ ประทับอยู่ในพระคันธกุฎี มีสีดังเทพวิมาน ประสบความสุขได้ด้วยความสุขฉันใด บุคคลไม่พึงประสบความสุขด้วยความสุขฉันนั้น อนึ่ง พวกข้าพเจ้าเสวยความทุกข์นานับประการด้วยความเพียรทั้งหลาย มีความเพียรในการนั่งกระโยงเป็นต้นฉันใด บุคคลพึงประสบความสุขได้ด้วยความทุกข์ฉันนั้น ดังนี้ บทว่าสุขเขนะจะอาวุโส นี้ กล่าวแล้วเพื่อแสดงว่า ถ้าบุคคลพึงประสบความสุขได้ด้วยความสุขไซ พระราชาก็พึงประสบดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ามาคโต ได้แก่ทรงมีอิสระแห่งแคว้นมคธ บทว่าเสนิโย คือพระนามของพระเจ้าแผ่นดินมคธนั้น บทว่าพิมพิ ได้แก่พระนามของอัตภาพ พระองค์เป็นสาระแห่งแว่นแคว้นมคธนั้น ทรงน่าดู เป็นที่น่าเลื่อมใส จึงขนานพระนามว่าพิมพิสาร เพราะความสำเร็จในอัตภาพ พวกนิครนนั้นหมายถึงการเสวยสมบัติพร้อมกับนางฟ้อนรำทั้งหลาย ซึ่งมีวัยทั้งสาม ในปราสาททั้งสามของพระราชา จึงกล่าวคำนี้ว่า ทรงอยู่เป็นสุขดีกว่า ดังนี้ บทว่าอัตถา ได้แก่โดยส่วนเดียว บทว่า สหสา อัปปติสังขา ได้แก่ทรงแสดงว่า พวกนิครนหุนหันไม่ทันพิจารณา จึงพูดวาจาอย่างนั้น เหมือนคนกำหนัดแล้วพูดด้วยอำนาจราคะ คนโกรธแล้วพูดด้วยอำนาจโทสะ คนหลงแล้วพูดด้วยอำนาจโมหะฉะนั้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ปฏิปุจฉิสามิ ความว่าเราจักถามในอัฏฐะนั้น บทว่ายถาโว ขเมยะ ความว่า พวกท่านพึงชอบใจฉันใด บทว่าปโหติ ได้แก่ย่อมอาจ บทว่า อนินชมาโน ได้แก่ไม่หวั่นไหว บทว่า เอกันตะสุขะปฏิสังเวที ได้แก่เสวยความสุขชั่วนิรันดร์ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงความสุขในผลสมาบัติของพระองค์ จึงตรัสคำนี้ ว่าดูก่อนนิครนผู้มีอายุ เราแหละสามารถ ละถึง เสวยความสุขส่วนเดียว ดังนี้ ก็ทรงกระทำวาระแห่งพระราชาให้เป็นต้นถึงเจ็ดวาระ และทรงกระทำคำถามเพื่อให้จบถ้อยคำในที่นี้ ก็ครั้นกล่าวว่าไม่สามารถถึงเจ็ดคืนเจ็ดวันได้ จึงมีคำถามความสุขหกคืนหกวัน ห้าคืนห้าวัน สี่คืนสี่วัน ดังนี้ แต่ในพุทธวาระ ครั้นตรัสถึงเจ็ดคืนเจ็ดวัน จะตรัสอีกว่าหกคืนหกวัน ห้าคืนห้าวัน สี่คืนสี่วัน ก็จะไม่เป็นที่อัศจรรย์ เพราะฉะนั้นจึงตรัสรวมเป็นอันเดียวกันแล้ว ทรงกระทำเทศนา บทที่เหลือในบททั้งหมดมีความง่ายทั้งนั้นแหละ จบ อรรถกถาจูฬทุกขักขันธสูตรที่สี่